ล้อเล่นนะ ล้อเล่น
Bellino.
เฮ้ยสวยมาก อ่ะทุกคน
Mm, sono anche, sono anche belli duri.
เดี๋ยวนะขอดูหน่อย เฮ้ยสวยมาก
Sono anche belli sani.
อึ๊บอึ๊บอึ๊บดึงถุงนะเฮ้ย เฮ้ยที่รักค่ะ
Ah.
ทำไมที่รัก ทำไมที่รักเก่งจังอะ ฮะ
Ma che
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เจอบ้างแล้วนะเห็นกันไหมนี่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  <laughs> สองดอกแน่แต่ว่าดอกหนึ่งมันยังเล็กอยู่ โอ้ยโคตรดีใจเลยอ่ะ อุ้ยอะไรเขาตา คือไม่ได้เพิ่งเดินนะเนี่ยเดินมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วคือกะวันนี้จะไม่ถ่ายวิดีโอเพราะคิดว่าไม่เจออะไรนะแต่พอพี่มิกเจอเออมีกำลังใจขึ้นนะ นี่นะคะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งดอก แต่นี่มันยังเล็กอยู่นะนี่ เอาดอกนี้ก่อน อืม อุ๊ยอุ๊ย เอามีดมาด้วยนะเนี่ย อึบ อุ้ยมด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  มีมดเต็มเลย อุ้ยเท่
Bravo.
สวยนะเนี่ยถึงยังงี้งงอเห็ดฤดูนี้มันมีไม่เยอะนะคะมันออกไม่เยอะ แล้วคิดดูเหอะชาวอิตาเลียนเข้าป่ากันนะ รึมรึมเลยล่ะ นี่เห็ดพิษ อยู่นี่ <coughs> เดินมา พักใหญ่แล้วกูไก่ก็ไม่เจออะไรอีกนะ แยกกันไปกับพี่มิก เดี๋ยวไปดูพี่มิกซิได้อะไรเพิ่มเปล่า ดูจี้ดูสองใช่ไหมพี่มิกบอกสอง
Ciao. Ciao.
ป่ะเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งนะคะ เกาหัวทำไมร้อน <laughs> นางเรียกเมียไปเก็บ <laughs> คนรักเมีย <laughs> หุยสวยด้วยอ่ะ ดอกไม่เล็กเลยอะนั่น หุย เหมือนของปลอมเอาตั้งไว้เลยทุกคน สวยมาก หุย อุ้ยแหว่งหน่อยนึงไม่เป็นไร ค่ะ สวยมากๆเลย หอมด้วยนะเนี่ย ทุกคน เคยเจอเห็ดมันปู นี่นี่ค่ะ อุ้ยแหว่งแต่มันอ้วนมากเลย ขี้ดิน เดินมาอีกพักใหญ่ก็ ไม่เจออะไรอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วล่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ ไปตัดขาเห็ดกัน กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาทำความสะอาดเห็ดกัน โห รุ่นแรกนะคะ จากป่านี้ ชื่นใจจริงๆ เดี๋ยวทำดอกเห็ดเอ เห็ดมันปูก่อนดีกว่า เพราะว่า มันมีไอ้เนี่ยเนี่ยกลีบมัน เดี๋ยวเดี๋ยวดินกระเด็นเข้าไปเยอะเนาะ เห็ดมันปูทำง่ายนะคะ ไม่ต้องประณีต <laughs> ของถูก ไม่มีราคา แต่มันก็อร่อยอยู่นะ แป๊บเดียวเสร็จ ป่านี้ไม่ค่อยมีเห็ดมันปูนะ เห็ดมันปูมันชอบแบบที่ชื้นๆจัดๆเนาะ ป่านั้นป่าที่เราไปวันนี้มันเป็นป่าสูงนะคะ ภูเขาสูง ลม มีตลอดนะ เพราะฉะนั้นเห็ดมันปูมันจะไม่ค่อยชอบ ตัวนี้ขาอ้วนมากเลย เห็ดมันปูนี่มีหลายสายพันธุ์นะ ขาผอมๆก็มี ขาอ้วนๆก็มี ปลายปีกแบบบางๆก็มี แบบที่เป็นงุ้มๆหนาๆแบบนี้ก็มีนะคะ กินได้หมดเลย โอ้ยกินเบาๆที่รักเอ้ย เอ้ยได้ยินมาถึงนี่ จบจับจบจับ
อร่อย
พี่มิกกำลังกินมื้อเย็นอยู่ กุ๊กไก่กินอิ่มแล้ว เห็ดมันปูหน่อยนึง คราวนี้ก็มาเห็ดผึ้งหวานของเรา อืมอันนี้มันช่าง น่ารักเนาะทุกคน เนี่ยดอกสองดอกเนี่ยของพี่มิกเนี่ย น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูเนาะ ดูสิ มันมีความแบบ แฝด อันนี้ก็น่ารักนะ เฉพาะข้างหน้านะ <laughs> ข้างหลังมันแหว่ง เนี่ยทุกคนน่ารักมากเลยเนาะ สวยอะดูดิ ทำดอกนี้ก่อนดีกว่า คุณหลอกดาว <laughs> แต่ก็ยังสวยอยู่ดี หนักด้วยอ่ะ รับประกันไม่มีหนอนแน่นอนนะ ดูแล้วนะคะ เพราะว่า เห็ดมันโดนฝนพอดีพอดีอากาศก็ดีด้วยนะ อืม ดูดินดูดินเยอะจัง เออคลิปที่ไปเก็บเห็ดมันปูมานะคะ แล้วก็ได้เห็ดผึ้งมาหน่อยจากป่าเกาลัดเนาะ กุ๊กไก่ก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ ที่ทำอาหาร เอาไปทอดนะ แล้วก็ ทำต้มยำนะคะ เอา เห็ดมันปูแล้วก็เห็ดผึ้ง ส่วนหนึ่งทอด แล้วที่เหลือก็ เอาไปใส่ต้มยำ อร่อยมาก เห็ดมันปูรอบนี้ไม่ขมเลย จะว่าเป็นเพราะว่ากุ๊กไก่คั้นน้ำมัน ทุกครั้งที่ทำก็บีบน้ำออกนะ เพราะว่าเห็ดมันปูเนี่ยเวลาล้างน้ำเนาะก็คือใส่กระมังใส่น้ำเยอะเลยอะ ล้างน้ำแบบนั้น น้ำมันก็เขาเรียกอะไรเห็ดมันก็อมน้ำอยู่แล้ว แล้วเราออกจากน้ำกุ๊กไก่ก็บีบน้ำออกเนาะเป็นเรื่องปกตินะคะทำเห็ดมันปูทุกรอบก็จะทำแบบนั้น แต่ปกติมันจะขมอะแต่ว่าปีนี้ที่เก็บเห็ดมันปูเอ๊ะทำไมไม่ขมนะ รสชาติดีเลยอะยิ่งใส่ต้มยำนะคะ ยิ่งอร่อยกว่าเห็ดผึ้งอีกนะปีนี้ ติดใจอะเดี๋ยวอยากกลับไปเก็บอีก เห็ดผึ้งเนี่ยมันมีกลิ่นไง ทำอาหารไทยไม่ค่อยอร่อยนะสำหรับกุ๊กไก่นะ อาจจะเอาไปทำพวกต้มๆผัดๆอะแทนเห็ดหอมอะอร่อยอยู่ หอมกว่าเห็ดหอมอะ แถมไม่เหนียวด้วยนะ อืมกลิ่นแรงมากเลย ได้แล้วหนึ่งดอก คราวนี้เอาใครดีนะแฝดดีไหม แฝดละกันนี่แฝดมันน่ารักเหลือเกิน ขอโทษนะที่ต้องแยกเจ้าจากกัน นี่นี่ อุ้ยสวยมากเลยนี่ อืมฝีมือพี่มิกเกือบทั้งหมดเลยเนี่ย ของกุ๊กไก่มีดอกเดียวอืม เดี๋ยวไว้ต้องกลับไปอีกป่านี้นะคะ เดี๋ยวกะเวลาให้ถูก แล้วค่อยกลับไปอีก ช่วงนี้เห็ดมันออกไม่เยอะหรอก ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างนะคะ แล้วมันออกหลายที่เนาะ เราไม่รู้หรอกว่าตรงไหนมันจะออกเยอะ ตรงไหนมันจะออกน้อย ภูเขาเพียบเลยนะ เราก็ไปกันตรงที่ที่เราชอบไปเท่านั้นเอง กุ๊กไก่ชอบไปป่า พวกนี้อะตรงที่ไปวันนี้นะคะ เพราะว่ามันเดินง่าย มันถึงยากแต่มันเดินง่าย คนไปเยอะเลยล่ะป่าเนี้ย ขูดเอา <laughs> คือ พวกนี้เขาเรียกเห็ดผึ้งหน้าร้อนนะคะ กลิ่นมันจะแรง แล้วก็ราคาแพงกว่านะ ต้องขูดเอาอะสำหรับชาวอิตาเลียนนะ เห็ดผึ้งฤดูนี้นะคะ ที่กำลังเริ่มออกเนี่ย มันอร่อยกว่าเห็ดผึ้งหน้าฤดูใบไม้ร่วง ก็คือเดือนกันยาตุลา เห็ดผึ้งฤดูนั้นคือหอมไม่เท่าฤดูนี้นะ แต่ฤดูเนี้ยมันออกน้อย ออกไม่มากเท่าไหร่ คนก็เลยค่อนข้างจะแย่งกัน ทั้งๆที่แทบจะไม่มีให้แย่งนะทุกคน <laughs> เข้าป่านี่แบบหืมรู้เลยอ่ะ คนก็พยายามพยายามเข้าไปหาเห็ด เพราะว่ามันมีเห็ดไอเนี่ย พวกเห็ดหน้าแหล่เห็ดผึ้งพิษนะเนาะ ที่ขาแดงๆอ่ะ โดนถอนทิ้ง โดนผ่าทิ้งเต็มป่าเลยนะ เพราะว่าคนเข้าไปแล้วก็มือบอนกัน ไม่รู้จะไปถอนมันทิ้งทำไมปล่อยไว้เถอะ ต่อให้มันเป็นเห็ดพิษนะ มันก็มีพวกแมลงแล้วก็พวกทากกินนะคะ จะได้เป็นอาหารให้พวกแมลงพวกทาก เวลาเห็ดผึ้งมามันจะได้ไม่มากินเห็ดผึ้งเนาะ เพราะว่าทากนะมันกินทุกชนิดเลยนะ จะเห็ดพิษเห็ดผึ้ง แล้วตอนนี้เห็ดพิษเต็มป่าเลยทุกคน เห็ดพิษเยอะมาก เห็ดผึ้งก็กำลังจะมาเนี่ย มาบ้างแล้ว ประปราย อุ้ยดอกนี้สวยมากเลย ดูมีเหลี่ยมเลยทุกคนดูนี่ดอกนี้สวย ฝีมือพี่มิกอีกแล้ววันนี้ กูไก่เจออยู่ดอกเดียวเนี่ย ที่มันไปมุดอยู่ใต้ดิน เป็นอะไรนะ ไอ้ดอกที่โผล่พ้นดินมันไม่ค่อยเจอเลยนะ ชอบจังเลยไอ้เห็ดใต้ใบไม้ ไอ้เห็ด อยู่ที่ตำฝังดินเขาเรียกอะไรนะ เอ่อเสมอดินโผล่มาจากดินหน่อยนึง ใบไม้ปิดอยู่เงี้ย อู้เห็นดีจังเลย <laughs> แต่อย่าบ่นไปเลย ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมีให้เห็นหรอก ดินมันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้มันเข้าไปลึกนี่นะ ต้องทิ้งแบบนี้เลย อุ้ย ดูมันเข้าไปข้างในอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะมีหนอนน่ะ เฮ้ย เห็ดป่านี้ไม่น่าจะมีหนอนนะ ดูดิ อ้าวตาย
Si fa tutto, eh.
โอ้ ด้วยบา คาตัว
Amore, taglia la metà, allora guarda, eh,
ไม่ไม่ไม่แค่นี้แหละ อ๋อหน่อยเดียวนี่ไง นิดเดียวที่รัก อุ้ยหน่อยเดียว มาดูอันนี้กันสิ จะมีหนอนไหมเนี่ย อุ้ย ดูหมวกมันดิ หลุดแหละ <laughs> โอ้ย อืม เนี่ย เกิดใต้ เขาเรียกอะไรนะ หญ้า ใต้เศษดิน เศษหญ้า ก็พยายามจะโตดูนะ เราก็ยังพยายามไปเจอมันอีกเนาะ ไอ้ดอกเล็กที่เหลือไว้อะ <laughs> จะรอดสายตาคนเปล่า น่าจะรอดอยู่นะ เดี๋ยวครั้งหน้ากลับไปดูเนาะ เพราะว่า ช่วงเนี้ยถึงมี เอ่ย จะมีคนเข้าป่านะ แต่พอเขาเข้าไปไม่ค่อยเจออะไร เขาก็ไม่ค่อยเข้าไปกันอีกหรอก มันต้องมองดีๆอะเนาะ เห็ดอะ มันถึงจะเจออะช่วงนี้ เพราะมันมีแบบ ตรงนั้นนิด ตรงนี้หน่อย แล้วป่าใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเนาะ คนที่แบบหาไม่เจอเขาก็ถอดใจละ ไม่แน่ แต่ยังบอกป่าที่พวกเราไปนะคะ คนไปกันเยอะมาก ชาวอิตาเลียนนะทุกคน ไม่ใช่ชาวต่างชาตินะคะ ชาวอิตาเลียนนี่มีวัฒนธรรมเก็บเห็ดผึ้งกินเห็ดผึ้ง มีขายทั่วอิตาลีไปหมดเลยนะ เห็ดผึ้งหวานสด ใน ในฤดูของมันเนาะ แล้วก็นอกฤดูก็จะมีเห็ดผึ้งหวานตากแห้งนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย แม้แต่ที่สนามบินทุกสนามบินก็มีขายนะ เห็ดผึ้งหวานตากแห้งนะคะ เพราะว่าของเขาดังมากเลย มันหอมอะ่ะ กลิ่นมันแรง สำหรับกุ๊กไก่นะ ถ้าไปทำอาหารไทยแบบ ผัดผัด ผัดกะเพราอะไรเงี้ยนะ พอกินได้อยู่นะ มันดับกลิ่น แล้วต้องเป็นเอเห็ดผึ้งอ่อนๆเนาะ กลิ่นมันจะแรงไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ถ้าเริ่มจะบานแล้วเนี่ยโอ้โห กลิ่นเงี้ย อืม นี่แข็งโป๊กเลย ไม่มีหนอนแน่นอน ค่ะขาวจั๊วเลย นี่นี่อันเนี้ยไซส์เนี้ยทำอาหารไทยอร่อย เออความจริงไซส์เนี้ยยังเก็บไม่ได้นะ เขามีกฎหมายนะคะ ถ้าตำรวจเห็นเราก็โดนปรับนะ รู้สึกจะดอกละห้ายูโรมั้งโดนปรับนะคะ ในป่าเนี่ยเขาไม่ให้ดูกันหรอก ถึงบ้านแล้วดูได้นะ เนี่ยทำอาหารไทยอร่อย เพราะว่ากลิ่นมันยังไม่ค่อยไม่ค่อยแรงมาก แต่ก็มีกลิ่นอยู่ดีนะ มีกลิ่นหอมนะคะ เออที่เขามีกฎหมายห้ามเก็บ เอ่อเห็ดผึ้งหวาน ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่เซนติเมตรนะคะ เขาวัดยังไงรู้ไหมวัดตั้งแต่ หมวกยันขานะคะ ตรงไหนก็ได้ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางสี่เซนติเมตรขึ้นไปถึงจะเก็บได้ ไม่ใช่ว่ามันเกี่ยวกับการแพร่พันธุ์หรืออะไรนะ ที่นี่นะคะ เห็ดอะอ่ะไม่ต้องที่นี่หรอก คำว่าเห็ดผึ้งอะ เห็ดผึ้งนะ ถ้ามันมันดอกแก่นะคะ สปอร์เนี่ยมันก็ร่วงแล้วไม่รู้กี่ล้านตัว อ่าแล้วจำนวนเห็ดที่เกิดจากสปอร์อ่ะ มีกี่เปอร์เซ็นต์น้อยมากไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะขอย้ำ เอ่อเห็ดผึ้งเนี่ยมันจะเกิดจากเชื้อรา ชนิดหนึ่งที่มีชื่อผู้ไก่ก็ จำไม่ได้หรอกชื่อมันยาวแล้วอะที่มันมีอยู่แค่ในรากต้นไม้ของต้นไม้บางชนิดเท่านั้นนะคะ กูไก่ยังเห็นหลายคนนะยังเชื่อผิดๆว่าเห็ดเนี่ยมันเกิดจากสปอร์ มันไม่ใช่เห็ดทุกชนิดนะที่มันจะมีเปอร์เซ็นต์เกิดจากสปอร์ในจำนวนสูงนะคะเห็ดผึ้งเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เกิดจากสปอร์แทบไม่มีเลยนะ มันเกิดจาก เชื้อราในรากของต้นไม้บางชนิดนะคะอย่างพวกต้นบีชต้นเกาลัดต้นสนประมาณนี้นะ มันทำให้เห็ดผึ้งเกิดขึ้นมาเพราะเชื้อราตัวนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับการแพร่พันธุ์ชาวอิตาเลียนเนี่ยนิยมกินเห็ดแก่ มากๆเลยเห็ดแก่นี่คือหอมอร่อยมากแต่เห็ดผึ้งก็ยังมีแพร่พันธุ์เยอะแยะมากมายทุกปีนะ เพราะว่ามีป่ามีต้นไม้นั่นเองนะคะและกฎหมายที่เขากำหนดมาให้เก็บเห็ด เส้นผ่าศูนย์กลางสี่เซนขึ้นไปเนี่ยเพราะ เรื่องความปลอดภัยของประชาชนอย่าบังแสงสิ เอ๊ะ เรื่องความปลอดภัยของประชาชนนะ ก็เธอน่ะเป็นอะไรเธอก็มายืนดูตรงนี้สิไปยืนบังแสงฉันทำไมล่ะ
พูดดีๆนะ
ขอโทษ
อืม
ขอโทษค่ะ
อ่า
ก็พูดติดพันขอโทษค่ะที่รัก
อืมโอเคครับอืม
ขอโทษนะคะ ครูซามีเคโอซาตาลาโวเช ขอโทษค่ะ ขอโทษ ก็กำลังพูดอยู่อะแล้วก็ไม่รู้เรื่องบอกว่าพยักหน้าแล้วก็ยังยืนอยู่อย่างนั้น บังแสงทำไมขอโทษเขาไม่ตั้งใจ
Detto bene, guarda.
อืมก็เขาผิดเขาขอโทษเขารู้ตัว น้อยครั้งที่เขาจะผิดนะเขารู้หรอก <laughs> คนเรามันผิดพลาดกันได้เนาะ
E dopo lo sai che si mangia, guarda.
เออ
Un bel gelato con l'affogata al, al caffè.
หวาน หวานหวานแม่ยังไม่เอากระเทียมถูขนมปังเลยเตรียมกระเทียมไว้ให้แล้วเห็นป่ะ อืมเตรียมมื้อเย็นมาให้ลูกแล้วก็มะเขือเทศก็หั่นไว้แล้ว เออเมื่อกี้แม่พูดถึงไหนแล้วว่าโอ้ดุป้าจนลืมเลยหมดแล้วเนี่ยโดนป้าดุกลับ <laughs> เดี๋ยวนะเขากฎหมายเขากำหนดให้เก็บเห็ดเส้นผ่าศูนย์กลางสี่เซนขึ้นไปเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยของประชาชนเออ เพราะว่ามันมีเห็ดที่มันเป็นเห็ดพิษนะคะรวมถึงพวกเห็ดผึ้งพิษด้วยนะมีหลายชนิดนะ เอ่อที่ มันมีความคล้ายกับเห็ดผึ้งหวานที่กินได้นะคะ ถ้าไปเก็บ ขนาดที่มันเล็กมากไปเนี่ย บางทีอ่ะประชาชนที่ ไม่ได้คุ้นเคยกับเห็ดผึ้งหวานอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเก็บผิดได้นะแล้วกินเข้าไปก็อาจจะเสียชีวิตได้นะคะ เนี่ยแหละเขาถึง เอ่อได้มีกฎหมายตัวนี้ขึ้นมานะไม่เกี่ยวกับการ อนุรักษ์พันธุ์เห็ดหรือว่ายังไงนะคะคือเกี่ยวกับ ความปลอดภัยของประชาชนล้วนๆเลยนะคะทุกคน อย่างที่บอกไปนั่นแหละเนาะการแพร่พันธุ์ของเห็ดผึ้งนะคะต้องอาศัยป่าไม้อาศัยต้นไม้นะ ต่อให้มีสปอร์ตัวนี้ยังไงถ้าไม่มีต้นไม้นั้นนะ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะขึ้นน้อยมากนะคะ กูเห็นวิดีโอต่างชาตินะที่เขาแบบว่า เก็บเห็ดผึ้งตามสวนผักสวนมะเขือเทศอะไรงั้นน่ะ คือ <laughs> มันเป็นเรื่องที่เขาแสดงขึ้นมามันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงพอแต่เราอย่าไปเชื่อนะ ไม่งั้นที่นี่เขาก็เพาะพันธุ์ขายกันไปแล้วนะคะ เพราะว่า เห็ดผึ้งมีราคาออกจะแพงส่งออกนอกด้วยกินในประเทศยังไม่พอเลย มันทำไม่ได้เนาะ หมดแล้วดอกสุดท้าย วิอันนี้ก็หนอนกินที่รัก
Mm?
Anche questo questo ho sbagliato anche questo è bacato
Chi è? Eh, oh, qualche malattia.
อืม
Mm.
เบื่อจังเลยอ่ะเป็นอะไรนะ เป็นอะไร
Ma insomma, sono, per essere sono abbastanza sano, guarda. Tipo ce ne ho un paio, un capellino, oh.
อืม นิดหน่อยนะเนี่ยหนอนมันกินนิดหน่อย
Eh, sul gambo, in fondo, vedi, un po' il capellino.
อืมนี่นี่ หืม บู ฝีมือพี่มิกเกือบทั้งหมดเลยนะคะออกมาจุ๊บจุ๊บเมื่อกี้ขอโทษขอโทษจ้ะขอโทษจ้ะ มิว ชอบเสียงดังเวลานี่
Ma no, hanno il colore della mia maglia questi funghi, vedi, questi statini.
ใช่
Eh, guarda, oh.
นี่ <laughs> เอาละลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะว่าเราจะทำเมนูอะไรกินนะคะเห็ดพวกนี้ ส่วนหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะผัดกับกุ้งนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะไปทอดนะคะ เนื่องจากเห็ดวันนี้ที่ได้มามันไม่มีเห็ดแก่นะกูไก่ก็จะทอดแบบ สไตล์ไทยๆผสมอิตาเลียนนิดนึงแล้วกัน <laughs> เพราะว่าสไตล์อิตาเลียนที่เคยทอดประจำนะคะจะใช้เห็ดอ่อนทอดเนี่ยมันมันจะออกมาไม่ค่อยอร่อย เจียวกระเทียมกับพริกขี้หนูนะคะ <coughs> ใส่กุ้งลงไป แล้วก็เห็ด โอ้ยพริกเข้าคอ น้ำปลาลงไป แล้วก็น้ำมันหอย ใส่มะกรูดซอยนะคะ คราวนี้ก็เห็ดชุบแป้งทอดนะคะ เสร็จแล้วนะคะเมนูเห็ดผึ้งในวันนี้นี่ของกุ๊กไก่คนเดียวนะเนี่ยส่วนอันนี้นะคะ พ่อลูกชอบมากๆเลยล่ะเห็ดทอด เดี๋ยวขอแม่ชิมก่อนได้ไหมเนี่ย เฮ้ยอร่อยแล้วอ่ะ อืมไอ้ขา เฮ้ยอร่อย E dopo mi dici se mi piace questa ricetta.
Buono, è croccante fuori, eh.
อร่อยไหม
Mm,
อร่อยนะใช้ได้เลยเนี่ย
mm, è croccante.